มาออกแล้ว ขนาดนี้ ยูนิคอร์นเป็นตัวนำคู่กับไวกิกิ ฟลอริดาที่3สีสมพรที่4เจมส์ไพรที่5ที่โค้งไป3ฟลอริดาเป็นตัวนำไวกิกิที่2ยูนิคอร์นที่3สีสมพรที่4เจมส์ไพรที่5ที่โค้งไป2ออกทางตรง ฟลอริดายังคงพัฒนาอยู่ ยูนิคอร์นที่2ไวกิเกที่3ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำ ยูนิคอร์นที่2เจมส์ไพรที่3